นี่คือ Beyblade Perseus Dark Beyblade สาย defense แห่งยุค CX ที่สานต่อตำนานจาก Metal Fight เอาล่ะวันนี้จะพาทุกคนไปดู ซี เอ็กซ์ ศูนย์สาม Beyblade Perseus Dark ซึ่งก็เป็น Beyblade สาย defense ของโรจิแลนซ์หนึ่งในตัวละครจากซีซั่นสองทีนี้เราก็จะพาไปดูกันว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันด้วยที่ตัวบิดก็คือบิด W หรือบิดเวชเป็นบิดสาย defense ที่มาพร้อมกับปลายแหลมมนทำให้ยากต่อการเอียง part ของ ratchet นั้นก็จะเป็น หกแปดศูนย์ และก็รวมไปถึงตัวเบสอย่าง Perseus Dark ที่ก็จะมาพร้อมกับล็อกชิป Perseus Main Blade จะเรียกว่า Dark และ Assist Blade อย่าง Bumper เมื่อรวมกันแล้วจะได้เบสที่สามารถดูดซับและสะท้อนการโจมตีของเบสฝ่ายตรงข้ามได้ถ้าว่ากันในเรื่องของน้ำหนักตัว blade จะหนักอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง กรัม ratchet จะหนักประมาณ หกจุดแปด กรัม และตัวบิดจะหนักประมาณ หนึ่งจุดเก้า กรัม ทีนี้ก็ได้เวลานำทั้ง สาม ส่วนมาประกอบร่างกัน และก็เอาไปเจอกับเบสตัวแรกอย่าง Tran Brave หกหกศูนย์ วี ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ลูกที่สองเจอกับวิซาร์ดอาร์คสี่ห้าห้าโลออฟ ลูกที่สาม Scorpio Spear ศูนย์เจ็ดศูนย์ Zap ลูกที่สี่วิซาร์ดล็อตห้าหกศูนย์ Disc Ball ลูกที่ห้า Golden Rock หนึ่งหกศูนย์ Under Needle ลูกที่หก Impact Drake เก้าหกศูนย์ Low Rush และนี่ก็คือ Beyblade ซี เอ็กซ์ ศูนย์สาม Perseus Dark และทุกคนล่ะคิดว่าตัวนี้เป็นไงกันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลย